สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ Full Moon ในราศีเมถุนส่งผลต่อคนทั้ง สิบสอง ราศีไปดูกันค่ะ เริ่มต้นค่ะราศีเมษเกิด Full Moon ในเรือนที่ สาม ของตัวคุณนะคะ คนที่มีปัญหาพี่น้องลูกพี่ลูกน้องมีปัญหาครอบครัวกลับเข้าไปดีลนะคะ คุณจะได้รับการให้อภัย คนที่ทำการค้าขายทำงานสื่อออนไลน์สาธารณะงานขายออนไลน์ใดๆอินฟลูเอนเซอร์ดีมากเลยเพราะเกิด Full Moon ในเรือนที่ สาม ส่งผลต่อชื่อเสียงของคุณได้นะคะ ถือเป็นบวกค่ะชาวเมษคนที่เป็นพฤษภค่ะเลิศเลอส่งท้ายปีด้วยพลังงาน
Wow.
Full Moon ในเรือนการเงินของคุณนะคะ เงินสดดีและมีเกณฑ์มีโชคด้วยนะคะ สิบหก ธันวานี้จนถึงปลายปีนะคะ ดีมากเลยการเงิน ชาวราศีเมถุนเกิด Full Moon ในเรือนตัวเองนะคะโอ้โหคุณมีเสน่ห์คุณสว่างสดใสมาก โดยเฉพาะ Full Moon ครั้งนี้มันกุมกับดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวความรักของคุณเป็นดาวปัตตานิหลายคนเมถุนมีเกณฑ์มีคู่และเจอความสัมพันธ์ในช่วง
Wow.
สิบห้า ธันวาถึง สามสิบ ธันวานี้เอาตัวเองไปเขาดาวนะคะ ส่วนชาวกรกฎนั้นนะคะ มันเกิด Full Moon ในเรือนที่ สิบสอง ความลับจะถูกเปิดเผยขึ้นมาต้องระมัดระวังนะคะหลายคนปัญหาที่ซ่อนใต้พรมจะโดนขุดขึ้นมาจิตใจอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนในช่วงนี้ กรกฎหลายคนต้องดูแลใจตัวเองดีๆนะคะ อยู่กับตัวเองค่ะ meditation ทำสมาธิเยียวยารักษาใจตัวเองนะจ๊ะส่งท้ายปีเก่า ส่วนชาวราศีสิงห์นั้นเกิด Full Moon ในเรือนที่ สิบเอ็ด ส่งผลต่อเรื่องสังคมเพื่อนฝูง คนที่อยู่ในกลุ่มสังคมไหน คุณมีเกณฑ์การออกจากสังคมหนึ่งและไปเจอเพื่อนฝูงสังคมกลุ่มใหม่นะคะแล้วต่อยอดชีวิตเราคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำงานเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะคะงานโซเชียลมีเดียต่างๆเลิศเลอสามารถดังได้ในช่วงข้ามคืน ตั้งแต่ในช่วงสิบห้าถึงสามสิบ
Wow.
ธันวาคมเร่งพลังงานเข้านะคะ ส่วนราศีกันนั้นเกิด Full Moon ในเรือนการงานค่ะ คุณเป็นราศีเดียวที่ส่งผลเรื่องการงานเป็นบวกส่งท้ายปีเก่านะคะการงานดีมากเลยการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใด ๆ ถือว่าดีมากกับชาวราศีกันตั้งแต่ สิบหก ธันวาจนถึง สามสิบ ธันวาค่ะ ชาวตุลนะคะ เกิด Full Moon ในเรือนที่ เก้า การต่างประเทศตุลหลายคนอาจารย์อยากแนะนำว่าควรเดินทางนะคะโดยเฉพาะเดินทางไปต่างประเทศต่างชาติต่างภาษา การเดินทางจะนำให้เกิดโชคลาภกับคุณนะคะ Full Moon เกิดขึ้นในเรือนที่ เก้า คนที่เป็นสายฝอมีความลับความสัมพันธ์แบบต่างชาติต่างภาษา ถือว่าเลิศเลอนะคะมีเกณฑ์การได้รับการตอบรับการพัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยต้องเป็นสายฝอนะคะ แล้วการเดินทางจะนำมาซึ่งโชคของคุณค่ะ พิจิกค่ะเกิด Full Moon ในเรือนที่ แปด เรือนการเงินและการลงทุนนะคะ พิจิกเป็นหนึ่งราศีการเงินที่ดีมาก การทวงหนี้การลงทุนเพิ่มเติมคนเทรดหุ้นการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดส่งผลเป็นบวกในช่วง สิบห้า วันนี้ส่งท้ายปีเก่า พิจิกก็ถือเป็นหนึ่งราศีที่ด้านการเงิน
Wow.
แต่ความรักความสัมพันธ์อื่นๆ อาจารย์มองว่าน่าจะบ้งนิดนึงล่ะ ชาวธนูนะคะเกิด Full Moon ในเรือนที่ เจ็ด เรือนคู่ความสัมพันธ์นะคะ แล้ว Full Moon ครั้งนี้กุมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าลัคนา ส่งผลต่อการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะใครมีคู่มีแฟนจะขอการ support การเงินจากเขาอาจารย์จะบอกว่าช่วงนี้ดีค่ะ คนโสดมีเกณฑ์การเจอคู่ใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีเช่นกันนะคะ ชาวธนูหลายคนในเรื่องของความรักคือดีมากเลย ส่วนชาวมังกรนั้นเกิด Full Moon ในเรือนที่ หก เรื่องของปัญหาสุขภาพ มังกรหลายคนที่เจอปัญหาสุขภาพ คุณจะเจอหมอถูกโรคถูกยา เห็นการเป็นโรคภัยนั้นชัดเจนมากขึ้นรักษาได้ถูกต้องนะ เรื่องของงานประจำคุณมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนย้ายสถานที่ rotate โต๊ะนั่งใด ๆ ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนเปลี่ยนจากการทำงานคนเดียวมาทำเป็นกลุ่ม แล้วส่งผลเป็นบวกต่อเรื่องการปรับระดับเรื่องการงานได้ด้วยค่ะ งานประจำนะฮะและชาวมังกรยังคงมีโชคทางการเงินเนื่องจากดาวศุกร์โคจรเข้าในราศีกุมแสดงว่าหนึ่งราศีที่สามารถมีโชคการเงินได้คือมังกรนะคะ ราศีกุมค่ะเกิด full moon ในเรือนที่ ห้า ของคุณนะคะ ในเรือน romance นะคะ คนที่ต้องการจะมีลูกมีบุตรบริวารนะคะ เรือนนี้ดีมากเลยค่ะ สิบห้า วันนี้ส่งผลต่อการตั้งครรภ์จะทำให้คุณเห็นชัดมากขึ้นในเรื่องของกระบวนการตั้งครรภ์พ่อหรือแม่ที่มีปัญหาในเรื่องการมีบุตร อาจจะต้องพึ่งทางการแพทย์ในหลาย ๆ คนนะคะ และหลายคนก็จะเจอความสัมพันธ์ในเชิงคู่จรได้เช่นกันนะ เพราะเรือน ห้า เป็นเรือน romance เรือนคู่จรค่ะ ส่วนชาวราศีมีนนั้นเกิด full moon พระจันทร์เต็มดวงในเรือนที่ สี่ เรือนครอบครัวส่งผลต่อพลังงานของความเป็นครอบครัวนะคะ อยากอยู่บ้านอ่อนกายอ่อนแรงนะคะ เดือนธันวานี้มีหลายคนอาจารย์เห็นใจนะคะ น่าจะเจอภาระหนักมานะ หรือจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ เจอการหลอกลวงได้ง่าย เจอคนหลอกได้ง่าย มีนจะเกี่ยวพันกับเรื่องคนในครอบครัว และมีหลาย ๆ คนนะคะ พอเริ่มต้นปีใหม่หนูจะมีการย้ายออก rotate เปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะ จบไปแล้วค่ะ สิบสอง ราศีราศีไหนปังด้านการเงินบ้าง สิบห้า วันหลังส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ พิมพ์คอมเมนต์ให้อาจารย์มาค่ะ แล้วขอให้โชคดีนะคะ Happy New Year ค่ะ